สวัสดีค่ะ พบกับไพรดาบ้านนา Channel นะคะ วันนี้เราจะมา อัปเดตนะคะ ตรงที่เราจะใช้ปลูกน้องอินนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เครื่องจักรเขากำลังมาทำงานนะคะ นี่นะคะ เราจะ ใช้ในการปลูกน้องอินนะคะ น้องอินทผลัมนะคะ ก็ตอนนี้เครื่องจักรเขากำลังทำงานนะคะ ก็จะมีการ เอาดินมาถมขึ้นนะคะ ให้สะพานตรงนั้นนะคะ สะพานตรงนั้นให้มันสูง สูงเท่าระดับหน้าดินที่มันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เอาลุงกล้วยไม่พูดอะไรหน่อยไหม นะคะ เราจะไปดูกันนะคะ ว่า ก็จะทำมาในรูปแบบไหน
เจ็ดบ่
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในโซนนี้นะคะ ที่เป็นพื้นที่เหลือประมาณ ไร่นะคะ เกือบไร่ เราจะทำการปลูกน้องอินนะคะ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปให้พี่ๆได้ชมนะคะ วันนี้เครื่องจักรเขามาลงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลุงกล้วยเขา จะทำยังไงต่อ เขาจะให้ทำสะพานในรูปแบบไหน เพราะว่าสะพานตรงนี้มันจะเป็นสะพานเหล็ก แต่ว่าตรงนี้เป็นสะพานปูนนะคะ เราอยากเอาดินไปถมตรงสะพานปูนนะคะ ให้มันมีระดับสูงเท่ากับข้างบนนะคะ เวลา สัญจรไปมามันก็จะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกอย่างวิวนะคะ วิวที่เรามองมามันก็จะสวยนะคะ มันก็จะดูดี จะได้ balance กัน นี่นะคะ อันนี้รถเราต้องเอา รถตักคันเล็กนะคะ ในการมาดำเนินงาน เพราะว่าตกแต่งสวน เนื่องจากข้ามสะพานตรงนี้มันข้ามไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูลุงกล้วยเดี๋ยว อันนี้คือโครงการจะทำอะไรคะเนี่ย
จะขุดเป็นคันแพทองคำปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้เนาะปลูกอันนั้นรอบๆเพราะว่าดูแล้วนาเราก็คงไม่ได้ทำเยอะก็ทำแค่พอแต่ได้ กินก็พอแล้วครับไม่พอ
นี่คือ น้องอินทผลัมประมาณ30กว่าต้นนะคะ นี่ ก็คาดว่าน่าจะประมาณ2 วัน น่าจะประมาณ2 วันนะคะ เพราะว่าเขาใช้รถ นำรถมา2 คันนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันก็น่าจะแป๊บเดียวไม่น่าจะนานนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเราจะไปคุยกับลุงกล้วยนะคะเจ้าของโครงการว่าเขาจะ ทำยังไงลุง บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังปรับพื้นที่ส่วนด้านในที่เป็นนาข้าวเนาะฝั่งนู้นครับ แผ่นกล้องไปดูครับตรงกลางเราจะเป็นปลูกข้าวเหมือนเดิมเนาะโดยมีเนื้อที่สัดส่วนประมาณสัก น่าจะไม่ถึงไร่เนาะเพราะตรงนี้ที่เดิมที่ก่อนที่เราจะขุดมันประมาณเกือบ2 ไร่ครับ ก็ถ้าดูถ้าว่าจริงๆก็อาจจะถึงไร่หนึ่งนะครับเนาะก็ปลูกแค่นี้พอข้าวเราไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ แล้วก็ เราจะปลูกเป็นต้นไม้ที่มันให้ผลดีกว่าเนาะแล้วก็ เราก็จะถมทางเข้าไปนะครับ ตรงนี้ที่เราทำเป็นสะพานคอนกรีตไว้นะครับ น้ำมันท่วม ก็ปรับปรุง ตัว รูปแบบใหม่นะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะเดินเข้าโดยที่น้ำไม่ท่วมก็คงต้องถมดินไปเนาะแล้วก็ ปรับเปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยให้ทางพี่เขามานะ ไถถมดินเข้าไปเนาะ ครับ ประมาณนี้ครับ มันก็ถมบ้างลงน้ำลงคลองบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ประมาณนี้ครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆนะคะ เราจะพาไปดู มุมนะคะที่เรามองมาจากฝั่งทิศเหนือนะคะตรงโซนน้องอินนะคะ เราจะพาไปชม นะคะไปกันค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็น้องอินทผลัมก็คาดว่าจะได้ปลูกประมาณ 2-3 วันนี้นะคะเร็วๆนี้เนาะ เดี๋ยวรอให้ตรงขอบที่เขา ปั้นขึ้นมาให้มันแห้งก่อนนะคะแล้วก็รถแมคโครเขาก็จะมา ตกแต่งให้มันสวยงามนะคะแล้วเราก็จะลงน้องอินเลยเนาะ นี่นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ มาถ่ายบรรยากาศช่วง 5:30 นนะคะ 17:30 น.นะคะให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ คือบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆนี้ก็คือใช้ได้เลยค่ะนั่งจิบเบียร์เย็นๆนะคะฟินมาก บรรยากาศนี้โรแมนติกสุดๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ รถไถลงไปในสะพานแล้วนะคะแอบกังวลนิดๆนะคะกลัวว่าเขาจะรับน้ำหนักไม่ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆคนที่เขาทำสะพานเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าสามารถเอาดิน ถมขึ้นบนสะพานได้เลยนะคะสามารถรับน้ำหนักได้ นะคะก็ รถที่เอาดินเข้าไปก็อาจจะ หวาดเสียวนิดนึงนะคะเพราะว่า สะพานมันก็ พื้นที่ด้านข้างมันก็จะเป็นน้ำอ่ะเนาะ คือต้องแบบมืออาชีพจริงๆในการ ลากดินเข้าไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บบรรยากาศช่วงเย็นให้พี่ๆได้ชมกัน คือเจ้าทรัพย์เจ้าสินนี่คือตัวป่วนเลยนะคะอาจจะทำให้รถเขาทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมี น้องหมาวิ่งตัดหน้าตัดหลังนะคะ ดูเขาจะไม่ยอมออกนะคะทุกคนคือมึนมาก เจ้าทรัพย์เจ้าสิน น้องหมานะคะสุนัขคู่ใจไปไหนไปกัน ดูนะคะรถไถเขาลากเพื่อถมดิน ให้มันทับสะพาน ตัวนี้มุมนี้เราจะ มุมนี้จะเป็นมุมที่เรายืน มองมาจากฝั่งทิศตะวันออกนะคะ นี่นะคะ มุมนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะ เราจะ แผนกล้องไปให้พี่ๆได้ชมนะคะ ตรงโซนคันเททองคำนะคะลุงกล้วยเขาให้ชื่อว่าเป็นโซนคันเททองคำคือเขาจะใช้ปลูกน้องอินทผลัมนะคะ กำลังเตรียมพื้นที่เนาะ นี่รถเขากำลัง ทำการถมที่ถมดินนะคะปรับพื้นที่ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ คือสวยงามมากนะคะทุกคน บรรยากาศยามเย็น 17:30 น.นะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปเดินดูนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู ไปชม มุม ที่มองมาจากฝั่งทิศเหนือ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ มุมนี้ก็คือจะเป็นมุมที่เรา ยืนอยู่ฝั่งทิศเหนือของไพรดาฟาร์มนะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวแผนกล้องให้พี่ๆได้ชมนะคะ นี่นะคะ ตรงขอบเราก็จะใช้ปลูกอินทผลัมแล้วก็ ตรงที่เป็นคลองนะคะคลองเล็กๆเราก็ตั้งใจไว้นะคะว่าจะเลี้ยง กุ้งเต้นนะคะแล้วก็จะมีพวกหอยจุ๊บหอยขม นะคะลงผสมผสานกันไป นะคะ ก็ลงไปเรื่อยๆนะคะอย่างละนิดละหน่อย พยายามเป็นเกษตรผสมผสาน ที่ลงแบบว่าให้มัน ครบวงจรที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทุนน้อยนะคะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ นี่นะคะอันนี้ต้นไม้ นี่นะคะ แผนกล้องให้พี่ๆได้ชม บรรยากาศยามเย็นนะคะ ได้ยินเสียงนกเสียงกบเสียงเขียด ร้องนะคะ ป่ะเดี๋ยวพาพี่ๆไปชมข้างในนะคะเดี๋ยวเดินไป ชมตรงข้างในกันนะคะตรงที่เขาขุดข้างใน นู่นนะคะเดี๋ยวไปกันเลยนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้ก็พาพี่ๆเข้ามาชมข้างในนะคะในโซนที่เราจะใช้ปลูกอินทผลัมนะคะ ดู เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูเจ้าแสบสองตัวนี้นะคะ เนี่ย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้นะคะในส่วนตรงเป็นพื้นที่โล่งๆที่เป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้ในการ ปลูกข้าวนะคะ แล้วก็ นี่นะคะที่เป็น น้ำที่เขาขุดตรงที่เป็นคลองนี้นะคะเราจะใช้เลี้ยง หอยขมนะคะแล้วก็อาจจะเป็น กุ้งฝอยด้วยนะคะส่วนที่เป็น ขอบดินก็ ลงอินทผลัมตามที่แจ้งไว้นะคะตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะเนื่องจากขอบดินที่เขาปั้นขึ้นไป มันยังแฉะอยู่นะคะมันยังปั้นไม่ได้นะคะก็เลยต้องตักทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะแล้วเดี๋ยวรถเขาก็จะ มาตกแต่งให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นปลูกข้าวหรืออาจจะเป็นเนี่ยตรงที่เป็นพื้นที่โล่งๆนี้นะคะ อาจจะเป็นปลูกข้าวหรือไม่อาจจะเป็น เอาไว้ปลูกผักขะแยงนะคะ หรือผักบุ้งก็เดี๋ยวคิดดูก่อนนะคะเดี๋ยวไปวางแผนอีกรอบนึง แต่หลักๆถ้า ไม่รู้จะปลูกอะไรก็อาจจะเป็นปลูกข้าวนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเหลือไม่ถึงไร่ประมาณ3งานนะคะ เนี่ยตรงที่โล่งๆตรงนี้นะคะ ก็จะเหลือประมาณ3งานนะคะ ไปเดี๋ยวพาพี่ๆชมโซนข้างในนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาขุดไม่ลึกนะคะ ไม่ลึกเพราะว่าเรา แจ้งคนขุดไว้ว่าเราไม่เอาลึก แค่ให้เขาตักเอาหน้าดินไปปั้นเป็นขอบ ให้เรานะคะ แล้วก็ เวลา เราใช้เลี้ยงพวก กุ้งพวกหอยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นสัตว์ที่แบบไม่ชอบอยู่ในน้ำลึกด้วยนะคะ นี่นะคะ พาพี่ๆมาชม โซนด้านใน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่ด้านบนที่เราขุดไว้นะคะ เราจะใช้ในการปลูกอินทผลัมนะคะ รถเขากำลังตกแต่ง ตรงพื้นที่ข้างบนให้นะคะ มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ หลังจากที่เราขุดแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันให้ดินแห้งนะคะ เพราะว่าดินมันค่อนข้างจะ มันเหลวนะคะ มันรถแมคโครคันแรกขึ้นไปแล้วดินมันจมนะคะ ก็เลยต้องขุดตักดินมาทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน เพื่อที่จะให้ดินแห้ง แล้วก็ เราก็จะทำการ ตกแต่งตรงขอบดิน แล้วก็ปลูกน้องอินทผลัมนะคะ ค่ะวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นวันที่เราลง น้องอินทผลัมนะคะ หลังจากที่เรา ปรับพื้นที่นะคะ นี่ก็ พื้นที่ในโซนที่เราจะใช้ปลูกน้องอินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการปลูกน้องอินกัน รีวิวให้พี่ๆได้ชมพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกต้นอินทผลัมกันนะคะทุกคน นี่เราก็จะทำการ ตัดก่อนนะคะ อาจจะตัดยากนิดนึง เพราะว่ากระถางเขาแข็งแรงนะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้เราก็จะ ลงอินทผลัมนะคะ ทุกคน ทยอยลงไปเรื่อยๆนะคะ รอบ ที่เราขุดไว้ที่เราปรับพื้นที่ไว้นะคะ ตอนนี้ก็ได้ ถึงเวลาที่เราต้องลงน้องอินแล้วนะคะ รีวิวให้พี่ๆได้ชมพร้อมๆกันนะคะ
โอ้ มันเมื่อยหย่อนดิ้นนี่ละ เพื่อนคน ทำไมเพื่อนมีแต่ตัวแบบ ครับ วันนี้เรากลับมา ไอ้เฮ็ดร่อง ทางน้ำอินทผลัมนะครับ มัน รถขุดไว้บ่ค่อยดีครับ ความกว้างบอกแบบนึงก็ได้แบบนึง ขอบก็บ่ ฟันให้เนาะมัน ไอ้ บ่งามนะครับ แต่ก็จำเป็นต้องปลูกเพราะมัน เป็นอันนั้นแหละนะครับ มันเป็นผ่าบังคับนะครับคันบ่ปลูกไว้ก็หากทุนทะลุเบิดแล้วตอนนี้ จำเป็นก็ต้องตัดหาก จากไอ้กระถางครับมันทะลุลงดินแล้วครับ ก็เลย ต้องปลูกนะครับเนาะ ซอยบ่ได้แล้วครับ ตอนนี้ ก็ตามที่เห็นนะครับก็ปลูกไปตามมันน่ะที่ ก็น้ำท่วมก็ ซอยเหลือบ่ได้แล้วครับตอนนี้ เพราะมันมีรถเข้ามาเห็นแล้วครับเมษาก็ฝนตกตลอด เนาะจนมาหอดสมือนี่ก็ เข้าหน้าฝนไปแล้วครับ ก็ได้กระซ้ำนี่แหละครับก็เบิ้งกับแต่งไปนิดเอา เดี๋ยวจะว่ากันบ่เกิดก็จัง เฮ็ดแนวใหม่เอาครับ ผู้ใดว่าเฮ็ดเกษตรม่วน ผมบ่เชื่อแล้วล่ะครับซุมื้อนี้เมื่อยแฮง เมื่อยเด้อครับเด้อเกษตรเด้อบ่แม่นม่วนเด้อครับเด้อ มันอาจจะมีความสุขอยู่ล่ะครับตอน มันออกผลผลิตแต่ตอนนี้เมื่อยครับ เมื่อยคือสิหายใจบ่ทันครับ หายใจบ่ทันคือสิใจขาดเนาะ แดดร้อนโพดครับแดดเมืองไทย ผู้ใดมีเบอร์โทรเทวดา หรือเบอร์โทรพระอาทิตย์ก็ส่งมาให้แหน่เด้อครับ สิโทรไป ต่อรองเพิ่นลดอุณหภูมิแหน่จักหน่อย ร้อนโพด ฉีดยาเพื่อปวดแอวเด้อ สงสัยต้องคุ้นหมกเสือล่ะ ตาก็บ่อยากให้เราเห็น แอวดิแอวเสีย
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก กด Subscribe นะครับ กดติดตามเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ไพรดาฟาร์มหรือสวนลุงกล้วยนำเด้อครับผม ขอบคุณครับ
เราก็จะ ลงอินทผลัมนะคะทุกคน ทยอยลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็ ที่เรา